มีปัญหาไหมโอ้โห มันมองไม่เห็นเลยเว้ย อือหืออุ้ยอุ้ยจุกจุกมาด้วยความแม่นโชว์โอ้โหไม่โดน <laughs> ไปแล้ว ผมขอเปลี่ยนไมค์แป๊บโอเค มาตะกี้นี่เสียงมันเข้านะ <laughs> ก็มาอยู่กันที่เกมเดิมนะครับ Insurgency Sandstorm นะครับ วันนี้ก็มาเล่นส่งท้ายนะครับ ก่อนที่โหมดพิเศษ Running in the nineties จะหมดเวลานะครับให้เล่นนะ อันนี้ก็คือวันสุดท้ายแล้ว เหลือเวลาอีกสิบชั่วโมงนะครับ ก็เลยจะมาเล่นส่งท้ายกันอีกรอบหนึ่งนะ ด้วยแมปกลางคืนนะครับ บังเอิญเอ่อเข้ามาหาห้องแล้วเจอพอดีนะครับ ก็เลยจะมาเล่นกัน อุ๊ยทำไมกลายเป็นระเบิดแบบนี้ขอแต่งปืนแป๊บนึงนี่เลเซอร์ต้องมาครับ โอ้โห laser sight เดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมใช้ไม่ได้ คืออย่าง Dumbing Machine Drum Mag เอ่อ Drum Magazine มัน Dumbing Machine เฉย Drum Magazine Recoil Grip นะครับ Laser Sight นี่ ต้องติดอันนี้ด้วยครับ เอ็น วี จี Point Shooting ในเมื่อมันใส่โฮโลแกรมแล้วมันมันใช้ไม่ได้ใช่ไหม เราก็ติดนี่เลยครับ นี่มา Quick Draw Extend แล้วก็เลเซอร์นะครับ เอาเป็นอะไรดีอะเลเซอร์ flashlight ดีกว่า ไม่ไม่ได้สิ ต้องเป็นเลเซอร์นะ เพราะว่าถ้าไม่ใช่เลเซอร์นี่แย่เลย เอาเป็นเลเซอร์ ไอ อาร์ เลเซอร์ ไอ อาร์ เลเซอร์ดีกว่าอ่าแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกัน ไอ อาร์ Laser Sight หวานเจี๊ยบผมบอกเลยอ่าแล้วก็เปลี่ยนเป็นเอ่อแว่น Night Vision นะครับ ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้ อันนี้ผมว่าปืน ปืน เดี๋ยวขอเปลี่ยนปืนก่อน มัวแต่แต่งอยู่นั่นน่ะนี่เหลือสี่แต้มสี่แต้มผมว่าผมน่าจะใส่ได้แค่ปืนขั้นสองนะ นี่ อันนี้ อันนี้ไม่คงไม่เป็นไรมั้ง <laughs> เป็นสิ ไม่ได้ มันต้องใส่ เอ่อ ทาริก นี่ ปืนนี้ดีกว่า ทาริก ไม่ อันนี้ดีกว่า Quick Draw แล้วก็ ไอ อาร์ Laser Sight ครับ ไป จัดไปครับ โอ้โห เขาไปถึงไหนกันแล้วเนี่ย เขาเขาวิ่งกันไปถึง ตรงนู้นแล้วเนี่ยอ๋อแล้วทำไมเลเซอร์ผม เลเซอร์ผมเป็นอย่างเงี้ย มันทำไมมันเบี้ยวอย่างเงี้ย อ๋อ อุ้ย เหลือผมคนสุดท้าย what ทำไมเหลือผมคนสุดท้ายอะตายกันหมดแล้ว โอ้โห งานหยาบครับ ผมจะเป็นฮีโร่ เป็นตัวความหวังให้กับเพื่อนๆนะครับ เราจะมาดูกันว่า อยู่ในนี้ครับ
I'm coming for you!
นี่ไง นี่ไง มาสิ ผมจะเป็นความหวังกับทุกคนนะครับ อยู่ไหนเอ่ย ฮัลโหล โอเค ได้ยินแล้วครับ มาเพื่อนไว้ใจเราได้เลย ด้วยประสบการณ์เลเวล เลเวล อืม ตายไหม ไม่รู้ ตายนะ น่าจะตายแหละ เหลือหกคน มา มี magazine ให้เก็บด้วย โอ้โห ชิลมาก ไอ อาร์ Laser Sight มา น่าจะ น่าจะได้นะ ถ้าไม่ติด defense นะ แต่เหลือคนเดียวคงไม่ติด defense มั้ง เพราะถ้าติด defense นี่คือแบบ อื้อหือ บอกเลย งานหยาบ กันคนเดียวไม่ไหวนะ อย่า เออ อย่าเชียว ดีครับ ไปต่อครับ จุด B นะ จุด B นี่ ไม่น่ามีอะไร มีปัญหาไหม โอ้โห มันมองไม่เห็นเลยเว้ย โอ้โห มืดมาก มืดมาก ยังมืด โอ้โห เพื่อน โอ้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 จอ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 โอ้โอ้ โอ้ ใจเย็น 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 เฮ้ย หืม อืม ยิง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  ไม่รู้ว่ามั่วไว้ก่อน <laughs> ยิงมั่วไปก่อน เดี๋ยวก็โดนนะครับ ไปไปไปเคลียร์ เคลียร์ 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 เคลียร์เรียบร้อยครับ เอ้า ปืนผิดปืน รีรีเลือดก่อน รีเลือด เออ รีเลือดครับ ไปต่อครับ จุด C ครับ ข้างหน้ามีคน แต่ยิงไม่โดน ยิง โอ้โห ยิงยากด้วย เออ โดนด้วย headshot โอ้ย ข้างหน้าลืมเลยอ่ะ คุณผู้ชม โอ้ย ไม่ไหว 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 ค่อยๆ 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 โอ้ ยิงก็ยาก เล็งก็ไม่ได้ งานหยาบแล้ว เอาไงดีครับ อุ้ย ระเบิด โอ้ โอ้ ชิต โอ้ เพื่อน ขวาง โดนเต็มๆเลย งานหยาบครับ ยังไม่มีใครตายนะ เดี๋ยวอยู่หกคน ข้างหน้า ข้างหน้า โอ้โห สว่างจ้าเลย เพื่อน ใจเย็น ใจเย็น อ้าว ไม่ตาย โอ้โห จะปิดเลเซอร์ อุ้ย อือหือ อือหือ ยิง ยิงไม่โดน ตายสิเว้ย ถอด พอถอดแว่น night vision ปุ๊บ เลเซอร์หาย ยิงไม่โดน <laughs> เป้าหาย งานหยาบ ไม่ได้แล้ว ถอด อุ้ย อุ้ย อือหือ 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 โอ้ย แล้วสว่างอย่างงี้ night vision อือหือ หมดแม็ก เพื่อน ช่วยด้วย โอ้โห มา มาเพียบเลยครับ ตอนนี้ อ๋อ มาเพียบ อ๋อ เกือบ เกือบแล้ว เกือบแล้ว นี่ไง นี่ไง จ๊ะเอ๋ ฮะ โคตรสว่างเลย <laughs> มองไม่รู้เรื่องเลย อ๋อ เชด นี่ก็ได้วะ มา อย่าอย่าให้มันเข้ามาสมทบอย่าให้มันเข้ามาสมทบมันเข้ามาสมทบอืมตายซะตายซะ อูโคตรโคตรจ้า อูเล่นยากมากครับบอกเลย ไออาร์เลเซอร์ ข้างหน้ามีนะครับผมมองเห็นอยู่แต่ว่าผม ยังหาทางอ้อมไป จัดการ ใช่ไหมนะอ่าอ่าอู้เยอะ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  โอ้ตรงนู้นโอ้ยเยอะเยอะจริงเยอะจริงไม่ไหวแล้วเยอะจริงไม่ไหวแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ตายหมดแล้วครับตรงนี้ นี่ไง อือหืออุ้ยอุ้ยจุกจุกเป็นไงจุกอุ้ย <laughs> จุกจุก จุกรถไปอูไม่รอดอยู่ดี โอ้โห พอถอดแว่นปุ๊บ เลเซอร์หาย ไม่ไหวไม่ไหว เล่นยากมากใน map โหมดนี้นะ ใครจะไปเล่นได้ครับอ้าวแล้วผมตายตอนที่แบบ capture เสร็จเรียบร้อยแล้วด้วย โอ้โหรอยาวเลยครับ ไม่รู้จะติด ติดไอ้ไอ้ defense หรือเปล่านะจุดต่อไปเนี่ย อือหือแล้ว gunner คนนี้ครับค่อยๆค่อยๆเล็ง แล้วเขาเล็งหัวซะด้วยเออ ปืนมันดีต้องเข้าใจ นายนายไม่ควรเล่น gunner บอกตรงๆ เล่นยากมากแบบยิงแล้ว <laughs> ปืนมันส่ายนะคุมยากเกิน เพื่อนครับในบ้านครับเออ เคลียร์ครับเคลียร์ยิงมั่วไปหมดเออ <laughs> ตาย <laughs> ยิงมั่ว หลังเข้าเพื่อน ยิงก่อนเดี๋ยวค่อยเออยิงก่อน มัวแต่ เฮ้ยผมว่าผมใส่ไปในนี่ดีกว่า laser sight ธรรมดาผมว่าโอเคกว่าถั่วถั่วไปนะ ยิงแบบซุ่มๆดุมๆไป เออยิงไป มัวค่อยๆเล็งครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นเหลืออยู่สามคนเหลือเหลืออยู่สองคน เพื่อนเหลืออยู่คนเดียว เออ สวยครับสวย เออพี่ญี่ปุ่นครับพี่ญี่ปุ่นพี่จีนเนี่ย ใจเย็นนะใจเย็นนะความหวังอยู่ที่ นาย อยู่ที่นายอย่าให้มันเข้ามาอย่าให้มันเข้าบ้านมาเออสวยครับไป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 จุด E จุด E จุด E นี่ระเบิด supply นะง่ายๆ โอ้โห อย่าให้มันขึ้นอย่าให้มันขึ้นรถอืม เกือบแล้วไปครับจุด E จุด E นี่ถ้านี่ไงมาจะเอ๋เลยกล่าวไว้แล้วมันต้องโอ้โห ไม่อยากเดินไปเลยตรงนี้ ไปทางนี้ดีกว่ามีเกาะกำบังมีกำแพงมีอะไร เดินตุบตุบ อยู่ไหนเอ่ย มองไม่เห็นนะ น่าจะอยู่ในกำแพงนี้ ผมว่าชัวร์ นะ เราจะ ใช้วิถีกองโจรพุ่งเข้าไป stealth ครับ stealth ศัตรูมองไม่เห็น stealth มัวแต่ เออ ยิงไป ปาเอาปาเออ สวย อืม มาสิ อุ้ย กระสุนหมด อืม มาสิ อุ้ยอุ้ย มองไม่เห็น <laughs> ไปดีกว่า มองไม่เห็นครับ อืม รีเลือดครับไปแล้ว อยู่ไหมอยู่ไหม ผมว่าผมเห็นอยู่นะ ตัวหนึ่ง แต่ว่ามันมันมืดมาก ก็เลยไม่เอาดีกว่า ไม่เสี่ยง ขอไม่เสี่ยงเดี๋ยวตายอีก นะตะกี้นี่โชคดีที่มันไม่ติด defense นะ ก็เลย มีโอ๊ย อือหือไม่ตาย หนาเกิน มาตรงนี้ เฮ้ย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 อย่าอย่าผิดคนผิดคน โอ้ยโอ้ยโอ้เยอะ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 โอ้ shit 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 โอ้ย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 โอ้โหเพื่อนช่วย โอ้พอดีเลย โอ้ เกือบแล้ว อืมหมาเนี่ยกำลัง reload เลย เกือบแล้วครับนั่งพอดี ตะกี้เพื่อนช่วยชีวิต <laughs> เพื่อนช่วยชีวิตไปพอดี งานงานหยาบแล้วไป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  ครับอุ้ย mortar explosive ไม่ได้ครับอันนี้มันอยู่ไปได้ แอบเลยครับ มา เอ็ม สาม มาวครับ เอ็ม สาม มาเอา เอ็ม สาม มาเอามาเอาเลยแต่ผมเอาครับ อุ๊ยโอ้โหมัวแต่ <laughs> มัวแต่เอา มัวแต่เอาไงเขามาแล้วเนี่ยอืม มัวแต่เล่นครับเป็นไง งานหยาบเลยครับโอ้โหคราวนี้มาลืมเลยเพื่อนมันเข้ามาแล้วเออชั้นล่างครับเออพี่ญี่ปุ่นครับ พี่จีนครับชื่ออะไรอ่านไม่ออกด้วย เลเวลยี่สิบเอ็ด โอ้โห คนนี้เขา aggressive นะมีคนจีนสองคนนะเฮ้ยเขาอ้อมไปด้านหลัง อ้อมด้านหลังเพื่อนเออทางนั้นน่ะทางนั้นน่ะใจเย็นใจเออ <laughs> เพื่อนตายเลยอ่ะ เพื่อนบอกโอ้โหอุตส่าห์เดินมาดัก เจอมันดักก่อนโอ้โหแล้วข้างหน้าเพียบ อ๋อ ยิงแม่งเลยยิงสวนแม่งเลย มันไส้ นี่ครับอ้อมด้านหลังครับอ้อมด้านหลัง อ้อมด้านหลังอุ้ยอุ้ยโอ้โห มาเลยมาสิมาสิปืนไม่มีเลไม่มีเป้าไม่มีเรดาร์ก็ยิงได้เหมือนกัน ไง โอ้โหระดับนี้แล้วจ่อๆยังไงก็โดน บอกเลย ไปจุดสุดท้ายครับจุด H ครับ มา จุด H อุ้ยมันอ้อมอุ้ยมันจุก จุกมันจุก <laughs> มันจุกเพื่อนจะจุกงี้ไม่ได้นะเดินหลบเดินหลบอย่างดีเลย โอ้เฮ้ยตรงนี้โอ้โหโอ้โห แฟดไม่ใช่แฟดอะไรนะเขาเรียกว่าแสงไฟจากกากกระบอกปืนจ้าซะเหลือเกิน ค่อยๆค่อยๆเลยอ้าวกระสุนหมด อ้าว <laughs> ไปซะแล้ว <laughs> อะไรวะ เพื่อนนั้นสอบมีตัวหนึ่งฝากจัดการด้วย นี่ไงมันมาแล้วโอ้ย ถึงกระหลุดคำอุทานไม่ได้ครับมันอยู่ยากครับ มันอยู่ยากมันอยู่ยากหลีสะพายครับรอไป กระทืบ ที่ บันไดไม่ใช่บันไดสิสะพานสิเออ อืมตายซะ ตายตายตายสิเฮ้ยตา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 ยสิเฮ้ย <laughs> เออแค่เนี้ย แหม มาครับ โอ้โหแล้วเล็งไม่ได้หมดนี่ <laughs> งานหยาบแล้ว เล็งไงดีวะเนี่ย เอาไงดีครับคุณผู้ชม มาด้วยความแม่นโชว์โอ้โหไม่โดน <laughs> ไปแล้ว <laughs> งานงอกครับปูเฉียวด้วยนะงานหยาบครับเอาไงดีครับไม่ดีแล้วครับมันเห็นผมแล้วครับผมต้องแอบใต้สะพานก่อน <laughs> ผมต้องทำตัวไปขอทานก่อนแอบใต้สะพานมาแล้วครับอยู่ไหนเอ่ย เฮ้ยเฮ้ยตายแล้วครับอ๋อเพื่อนยิงให้ โอเค เคลียร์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 อืมอืม ไหนเรามาดูว่าเออมันเล็งได้ไหมเล็งไม่ได้นะแต่ก็โอเคมีเป้าให้อยู่ มันแค่ซูมไม่ได้เฉยแต่ก็โอเคโอ้โหมันมองยากมาก <laughs> มันมองไม่เห็นเลย มันมองไม่เห็นอะไรเลยเออมันต้องอย่างนี้เลยแต่ผมว่าผมขยับรถ ถ้าผมขยับรถเข้าไปนิด น่าจะน่าจะโอเคกว่านะ ขยับรถไปที่มีแสงหน่อยนะ ว่าน่าจะโอเคกว่าเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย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 อย่าอย่าเชียวอย่าเชียวโอ้โห อย่าเชียวเพื่อน มา มาเข้ามาเข้ามา นี่เป็นไงจุดนี้ โอเคเลย นะครับแต่ว่า <laughs> เสี่ยวตัวเสี่ยวตรงนี้วะ มันโผล่มานี่ผมผมตายเลยนะเนี่ย นี่มาแล้วมาแล้วก็ยิงมั่วๆไปก่อนเดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็โดนครับ ยิงไปก่อนครับอะไรดำๆพึมๆพำๆขยับได้ซัดไปก่อนเลย นะ นี่ไงไง เฮ้ยยิงอยู่ไหนเนี่ย เพื่อน อ๋อ เพื่อน เพื่อนที่คือเพื่อนจริงๆตกใจเลย มันมองยากมากเลยดูดิผมผมยิงปุ๊บผมมองอะไรไม่เห็นเลย ต้องต้องปิด night vision นะ แล้วไม่ปิด night vision นี่มันอยู่ไม่ได้ งานหยาบ อืม มาเหลือเก้าวีครับโผล่มาโผล่มาให้หมดใส่เลยแล้วกันห้าวิ มา อืมจบโอ้โห ห้าคน ตอนแรกอยู่กันเจ็ดแปดคนนะ อันนี้อยู่ห้าคนนะฆ่าไปหกสิบสองตัวกับ assist อีกเก้านะครับตายสองนะสำหรับด่าน Hideout นะครับ อันนี้ผมเล่นเป็น Insurgent นะก็คือโจรนั่นเองผู้ก่อการร้ายนั่นเองนะครับโอเคก็ คลิปนี้มาเล่นกันขำๆเพลินๆนะครับยิงเพื่อนรายวัน อี พี ที่สามนะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับแน่นอนครับว่าเดี๋ยวมีคลิปต่อๆไปนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามกันได้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วบ๊ายบาย